แต่งงานกับฝรั่ง มีผัวฝรั่งมาสุขสบายอยู่คนเดียว พ่อแม่ยังทำงานงกๆ อยู่ที่เมืองไทย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดาวอีกแล้วนะคะ วันนี้ดาวก็อยากจะบอกนะคะว่าสำหรับเรื่องที่ดาวเกริ่นขึ้นมานะคะ อันเนี้ยสำหรับดาวเนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงนะคะ ครอบครัวของดาวนะคะ เป็นครอบครัวที่ค้าขายนะคะ อย่างที่ดาวบอกไปนะคะ ดาวแต่งงานกับฝรั่งนะคะ แต่พ่อแม่ของดาวก็ยังทำงานอยู่ทุกวันนะคะ หมายถึงว่าพ่อกับแม่ของดาวนะคะ ก็มีอาชีพค้าขาย ทำไมยังทำงานงกๆ อันนี้ชาวบ้านนะคะ ชาวช่องนะคะ เขาชอบพูดให้พ่อแม่ดาวประจำเลยนะคะว่า โอ้ ลูกสาวได้ผัวฝรั่งแล้ว โอ้ย รวยแล้ว ทำไมยังต้องมาทำงานงกๆ ทำไมยังจะต้องมาขายของงกๆ แบบเนี้ยค่ะ ทำไมยังจะต้องมาขายของอีก อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งดาวไม่อยากจะอะไรมากมายนะคะกับชาวบ้าน แต่ดาวก็จะพูดกับพ่อกับแม่เสมอว่า คนอื่นน่ะเขาจะพูดยังไงก็ช่าง แต่ว่าเรารู้ว่าเราเป็นยังไงนะคะ คนอื่นชอบพูดกระแนะกระแหน ชอบพูดแบบ แต่งงานกับฝรั่งทำไมเราจะทำงานไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะทำอะไร ทำไมเหมือนกับว่าเขาจะต้องมาจับจ้องเรา อันเนี้ยมันจะเป็นคนที่แบบเหมือนไม่มีงานทำเนาะ ก็จะแบบจะจับจ้องดูลูกชาวบ้านเขาว่า ทำไมได้ผัวฝรั่งแล้วยังต้องทำงาน แล้วก็แบบพูดกันไปต่างๆนานานะคะ สำหรับดาวนะคะ ต่อให้เรามีเงิน 100 ล้าน 1,000 ล้านนะคะ เราไม่หาเราไม่เติมเข้าไปมันก็หมดใช่ไหมคะ แล้วจริงๆแล้วการแต่งงานกับฝรั่ง ไม่ใช่ว่าเราจะเลิกทำอาชีพที่เราเคยทำค้าขายของเรายังไงเราก็ทำอยู่แบบนั้นนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเลิกเมื่อเรามีผัวฝรั่ง มันคนละเหตุผลกัน เพราะว่ามันไม่มีกฎหมายบอกว่าแต่งงานกับฝรั่งอะเราจะต้องไม่ทำงานนะคะ หรือพ่อแม่จะต้องหยุดทำงานนะคะ มันไม่ใช่นะคะ อันเนี้ยดาวก็เลยอยากจะบอกว่าบางคนเนาะว่าพูดให้พ่อแม่ดาวอย่างนี้ ดาวก็คือเจอบ่อย พ่อแม่ของดาวนะคะ แล้วเขาค้าขายก็ค่อนข้างขายดีนะคะ อันเนี้ยก็เลยเหมือนกับถูกจับตามองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับคนก็อิจฉาว่าไม่อยากให้มาทำอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วการค้าขายการทำอะไรเหมือนเดิมๆอะอย่างดาวเองอะทุกวันเนี้ยนะคะ ดาวก็ยังโพสต์ขาย Facebook ขายของอยู่บน Facebook บนเพจ อะไรก็ตามที่ดาวยังทำดาวก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีผัวฝรั่งแล้วเราจะรอให้เขาเลี้ยง รอเงินจากเขาแล้วเราก็ไม่ให้พ่อแม่เราทำอะไร หรือว่าตัวเราไม่ทำอะไร เราไม่ดิ้นรนเราไม่ขวนขวายนะคะ การส่งเงินให้พ่อแม่ดูแลนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของฝรั่งนะคะ มาแต่งงานมาแล้วไม่ใช่ว่าเราทิ้งภาระให้ฝรั่งต้องแต่งต้องส่งทางบ้านอย่างเดียวมันไม่ใช่นะคะ แล้วตัวเรางอมืองอเท้าไม่ทำอะไร อย่างนี้เราก็เป็นคนที่ไม่มีคุณค่านะคะ ดังนั้นเวลาดาวจะพูดกับใคร ดาวก็จะพูดเลย หรือดาวจะทำอะไรนะคะ ดาวก็จะแบบ ดาวก็จะทำของดาวแบบเนี้ย ดาวก็จะขายของ พ่อแม่ดาวก็จะทำอยู่เหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงเพื่อแค่ได้ผัวฝรั่งแล้วไม่ต้องทำงานนะคะ อันนี้ดาวก็เลยแบบทำคลิปดีฝ่า เพราะว่าหลายๆ คนอาจจะเจอเนาะ คนอยู่ต่างแดนเนาะ คนที่จะไม่ทำก็แล้วแต่เขานะคะ แต่ดาวและครอบครัวก็ยังทำอยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าเรามาพูดมุมที่แบบอยากจะให้เห็นว่า เราควรจะขวนขวาย ขยัน อดทนนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลย แล้วรอฝรั่งเลี้ยง มันก็ไม่ใช่นะคะ สำหรับดาวและครอบครัวมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ วันนี้ก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย